เนาะเรื่องหูเนี่ยผมว่าไม่มีตัวไหนสู้นะหูเขาไหลมาดีนะปะเลย
ก็ต้อง ครับ
ถ้าเทียบกับสายมาริโอนี่ก็ไม่อายนะ
ครับผมแต่ว่าบางคนที่เขามาดูเขาก็ว่าเป็นสายมาริโอเขาว่าใบมันคล้ายมาริโอไหมครับ
เออนั่นที่ล่ะ
อืม ก็เลยว่า
มันผู้ใดเห็นกับว่านึกว่าสายมาริโออะดิ
แม่นครับผม
แนวตัวมันใหญ่อะเออแนวหูมันใหญ่อะ
แม่นตัวมันใหญ่ ก็มันใบมันกว้างไหมครับน่ะ
โอ้ โหสีก็ดีใบก็ดีใบนี่คือ signature ของเซียนวัวที่เขาเล่นหลายๆคนดูดิ
นี่ครับผมไป
โอ้เวลาเขายืนเป็นเกษตรกร โอ้เขาเท่มากเลยอะ
เน็ก
โอ้
เน็ก
แล้วโครงสร้างกระดูกล่ะป้าแหละมันเป็นวัวที่กระดูกใหญ่มากเลยนะ
กระดูกใหญ่ครับผม ก็รอ เอาน้ำประมาณวันที่15 16จะเอาน้ำเชื้ออีกรอบหนึ่ง พอรอบหนึ่งแล้วอ่ะเพราะว่าน้ำเชื้อมันจะไปชัยภูมิไหมครับน่ะ
อ๋องานหนองบัวโคกไปมกรานี้นะ
คือน้ำเชื้อไอ้จะไปชัยภูมิก่อนจัก300หลอดก่อนเนี่ยครับผม
อ๋อ
คือก่อนสิ้นเดือนเนี่ยครับ
อ๋อป๋าเหล่จะเอาน้ำเชื้อ ไปก่อนงาน
ครับผม
ส่วนตัวจริง
ตัวจริงนั่นคือวันงานจะให้ เกษตรกรได้ดูตัวจริงไหมครับ
เอาลงโชว์ในสนามหนองบัวโคก
ครับผมบ่ได้ประกวดไปโชว์ครับผม
เมนโอ้ยเฮามีน้ำเชื้อแล้วบ่ต้องประกวดแล้วป๋าแหลงเฮาวันนี้
แม่นครับผมบ่ประกวด
โอ้ ดีใจดีใจเลยเนี่ย กระดูกมันเป็นวัวที่กระดูกใหญ่เนาะ
ครับผม
ผมนึกถึงแบบประมาณเจ้าเพชรอ่ะ
กดย้ำออกย้ำออก
โอ้เนี่ยลูกขยับกันเดี๋ยวให้ดูให้พี่น้องเกษตรกรดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจเอาไปใช้ที่เราต้องบอกว่าตัวนี้คือหนึ่งเดียวคือตัวเดียวเนี่ยก็คือ มันเป็น สายฟินิกซ์เนาะ ลูกพ่อมันคือฟินิกซ์ครับแม่มันคือยิ่งรัก ยิ่งรักนี่เป็นลูกของเจ้ารักเนาะป้าแหล่เนาะ
ครับผม
นะ
ยิ่งรักบวกเดอะคิง
มันเป็นพระ โอ้บอกเดอะคิงโอ้แต่นี่ว่าสีนี่ได้มาจากเดอะคิงนะนี่
ครับผม ครับ
มันคือคำตอบของวัวที่ ต้องการความหลากหลายในวันนี้เนี่ยป้าแหล่เนาะ
ครับ
สายต่างจริงๆประเทศไทยเนี่ยบอกไว้เลยว่ามีแค่ไม่กี่ตัวนะ วันนี้ถ้าเราจะเล่นกันแบบไขว้สายพันธุกรรมข้ามสายนี่แล้วลุ้นลูกลุ้นผลงานนี่ ตัวนี้คือหนึ่งใน2 ถึง 3ตัวนั้นนะป้าแหล่เนาะ
แม่น
ในประเทศไทยบ่มีนะครับนี่ คันอยากร้องอยากไขว้สายนี่อู้ตัวนี้น่าสนใจครับนี่ จำไว้ครับถามหมอว่า ไททานิคมีน้ำเสื้อบอมันสั่น ขันบ่มีนี่บอกหมอไปซื้อ
ตอนนี้
มาซื้อกับป๋าแหล่ก็ได้แล้วก็อีกท่านหนึ่งหุ้นกันคือ
ครับผมครับผม ครับผม
ป๋า
ป๋าประสิทธิ์ครับผม
ประสิทธิ์ชัยภูมิเนาะ
ครับผม
เออนี่คือหุ้นกัน
ครับผม
คือเรา ติดต่อเอาไปผสมได้
ตอนนี้ก็เลย
จากสองท่าน
ที่สร้างมาไอ้แถวไอ้มันมีอยู่โคราชแล้วก็อำเภอเมืองพล
อ๋อ
ที่สร้างน้ำเชื้อตอนนี้ก็รอแต่ใบผสมจะ
โอ้เมืองพ้นขอน นั่นเห็นไหม
ครับผมจะไปส่ง
เดี๋ยวใบผสมมานี่ป๋าแหล่สิใกล้ๆนี่อีสานนี่ป๋าแหล่จะไปผสมไปส่ง
ครับผม ส่งครับผมส่งครับผมส่ง
ส่วนภาคกลางภาคใต้
ภาคกลางนี่สิเดี๋ยวที่ปรึกษากับทีมงานอยู่ที่ชัยภูมิก่อนครับ
ไหวไหม ว่าป๋าแหล่จะไปส่งหรือให้เขาไปส่งสิบ่
ครับ
น้ำเชื้อแพงไหมนี่ป้าแหล่พันธุกรรมหายากๆแบบเนี้ย
ตอนนี้เปิดอยู่ เปิดอยู่ 3,500 ครับผมชุดหนึ่ง้
โอ มาตรฐานเลยนะราคา
ครับผมมาตรฐาน
ต่ำด้วยซ้ำไปถ้าเทียบกับพันธุกรรมเขานะ
ครับผมแต่ว่า
พันธุกรรมหายากนะ
กับมาเอาเองนี่ก็คือราคา เกษตรกรครับผม
ราคาแถม เมากับบานพร้อม
ครับผม
จังสี่บอกครับได้พอหนัก
ครับผมครับผมช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันเยอะ ครับผม
ช่วยกันมาดูแลกันได้อย่างที่เราสัก 4-5 ชุดเนี่ยมันก็ลดได้นะ
ได้ครับผมได้ครับผม
เนาะ
ได้
ส่วน น้ำเชื้อก็บรรจุโดยมาตรฐานปศุสัตว์เลย
มาตรฐานครับผมมาตรฐานแข็งแรงดีครับผม
ให้หมอยังมารีดครับ
หมอยาครับผม
หมอยามารีดเนาะ
ครับผม
นี่ โอ้เดี๋ยวนี้พี่น้องสิ
คุณภาพ เคยเทค2 ครั้งแล้วน้ำเชื้อบ่แข็งแรงก็เลยบ่เอาไหมครับ
เอาที่ว่าไปผสมสดนะบ่
ครับผม
อันนั้นคือน้ำเชื้อ
ครับผมก็เลยปล่อยมาประมาณ 5-6 เดือนนะครับผมก็เลยมาทำอีกมาเช็คอีกเทียนึงคือเอาแบบ
อ๋อ
แข็งแรงคือได้อายุของเขาเลยไหมครับ
เอาแบบปังๆเลย
ครับผม
ว่ามันจิทะลุหลอดบ่ดิ โอ้ย โอ้ดูเขาดูทางเขาสักหน่อยพี่น้องเกษตรกรให้ดูทางเขา ทางเขาสวยมากเลยวัวตัวนี้เนาะ โอ้วัวรอเด้ครับเนี่ย นี่ดูทางเขา ทางเขาดีทางเขาอินดูบราซิลแบบสไตล์โฮโต้ไหมว่าอะไร
แม่นครับผม
ทางเขาทิ้งเหมือนฟอลคอนอ่ะ เหมือนโฮโต้อ่ะ โอ้แต่หูเขาไม่ต้องห่วงเลยนะหูนี่
แต่ว่าหูนี่
signature นี่
หน้ามากวันก่อนหน้าบ่คิดว่าหูมันสิไหลปานนี้
แมนหูตึงๆนึงไหม
แม่นครับผม
หูตึงๆใหญ่ๆแต่ว่าพอมาหมูนี่ป้าทีโต
นะ
นี่ดูเขาจะเดินให้ดูครับนี่ให้ ดูความ กระปี้กระเป๋าความร่าเริงของสัตว์ครับนี่ให้เดินนี่เห็นไหม
อย่านอนบ่ต้องนอนบ่ต้องนอน
เดี๋ยวค่อยนอนลูกเดี๋ยวจะพาไปนอน
บ่นอนบ่นอนบ่
เอาอยากสินอน เอาพอไปยังนอนก็ได้นี่ จะได้คุยกัน เพราะแล้วเรามีแผนวางแผนว่ายังไงจะพาออกงานที่ไหนบ้างเนี่ย
จะไปงานหนองบัวโคกก่อนนะครับผม
น้องบอกโคกันบ่
แม่นครับผม
มานั่งบ่เอาผู้ใดอยากนั่ง
นั่งได้ครับ
นั่ง
นั่งได้
นี่นั่งไหนก็เดี๋ยวเอาผู้ใดสินั่งคนใหญ่นั่งได้บ่มานั่งบ่
แต่บางครั้งเที่ยว
มันสินักบ่ ไปหนองบัวโคกแล้วก็มีหม่องไหนอีกบ่ที่ไปโอ้โหตลาดนัดโชว์ตลาดนัดโชว์รถโชว์ยังสิมีบ่
ก็มีอยู่ครับมีอยู่
ไอไปทางไหนเนี่ยไอตลาดนัดเฮามีบ่
ถ้าเกิ ดน้ำเสีย ถ้าเกิดน้ำเสียมันไอ้นั่นดีนั่นไหมครับ
ขันน้ำเสื้อมันไอเดินดีเนาะ
แม่นครับ แม่น
พี่น้องเกษตรกรต้อง คืออินดูบราซิลเนี่ยบทจะมาเนี่ยมันมาเลยนะ
ครับ
คือถ้าสายพันธุ์นี้ได้รับความนิยมเนี่ยมันคือมันมาแบบ มาไม่ทันทั้งเนื้อทั้งตัว เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้ มั่นใจได้เลยให้รีบมาเลี้ยงได้เลย
บ่คิดแต่ก่อนบ่คิดนะครับผมน่ะบ่คิดว่าจังหนอกแบบนี้เนาะน่ะ
แมน
บ่คิดว่าหนอกมันจะมาดี
แมนยังวะ
บัดนี้ใบ
นี่ดูนอก
บ่คิดว่าใบมันจะมาเยอะแบบนี้
ดูนี่ปลาแหล่ให้ดูเห็นไหมเนี่ยนี่
นี่ครับผมบ่คิดว่ามันสิมาดีปานนี้
ที่เขานอนนี่เพราะเมื่อกี้พาเขาเหนื่อยถ่ายรูปกันประมาณชั่วโมงนึงอะ
ครับผม
โอ้แต่เขาเป็นวัวที่เป็นพ่อพันธุ์ที่แบบ ง่ายนะดูแลง่ายเนอะไม่ บ่อันดื้อบ่
ก็มีบางครั้งนะครับผมนิดหน่อย
นิสัยมันดี
บางครั้งนิดหน่อย
อ๋อ บางครั้งบางเทื่อมันได้กินตัวเมียจังซี่บ่
ครับผม